ภาพรวมของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่านะครับ ก็มี แนวโน้มเป็นเชิงบวกและเป็นขยับขึ้นมานะครับ โดยอย่างเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยทั้งหมดนะครับตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนที่มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวมานะครับจำนวน 366 คนนะครับ ไม่มีผู้ติดเชื้อแม้แต่รายเดียวนะครับ อันนี้ก็ ทำให้เห็นว่านโยบายนะครับหรือการคัดกรองต่างๆนะครับเป็นไปอย่างเข้มข้นนะครับและมีประสิทธิภาพ หลังจากนี้นะครับก็จะมีการทำการตลาดมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการดึงดูดกลุ่มตลาดจากนักท่องเที่ยวนะครับหลายๆชาติ ซึ่งเคยหายไปนะครับได้หายไปนะครับก็จะมีไม่ว่าเป็นกลุ่มรัสเซียนะครับและทางจีนก็มีการได้พูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอนะครับในเรื่องของ flight ที่จะมาลงที่นี่นะครับซึ่งหากประเทศจีนเนี่ยได้เปิดประเทศนะครับเราก็จะเป็น ที่แรกๆนะครับที่ทางจีนก็สามารถเดินทางมาลงบิน flight ตรงมายังเกาะสมุยได้เลย